What a wonderful
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า มื้อนี้นิลมนบุษรุตกสิพาไปเฮ็ดหยังฮู้บ่จ้าเดี๋ยวสิพาไปขายขวดพี่น้องเลย ขวดเงินล้านเด้ออยู่นี่ฝรั่งเกือบทุกเฮือนเลยพี่น้องเขาเจ้าเก็บขวดเก็บจะเสียไปขายจ้ะ ขวดเป๊ปซี่พวกกระป๋องกระป๋องนี่จ้ะ ได้เงินดีๆพี่น้องเลยบาทกระป๋องอันนี้ก็2โคนของเขาเนาะถ้าตีเป็นเงินบาทบ้านเฮาก็ประมาณ6บาทหน่อยๆพี่น้อง ถ้าแบบนี้ก็ ตีไป3บาท เอ้ย3โคนเขา3โคนเขาก็ประมาณ9บาทพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเงินทั้งนั้น ตกกองอยู่กับพื้นหรือตามอย่างนี้เก็บเลยค่ะ เงินทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปขายเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง ได้เงินดีๆ เห็นขวดตกอยู่กับพื้น หรือว่าเวลาเพจงานสิเก็บมาเลยพี่น้องเงินทั้งนั้นแต่ละอันนะจ๊ะ ขวดหนึงกับตีไป9บาทพุ่นแหละบ้านเฮานะ9บาท6บาทต่ออันนึงพี่น้องเอ้ย ทิ่มบ่ได้ได้อยู่เนี่ย เก็บคู่เฮือนเลยจ้ะ ฝรั่งนะ บ้านเฮาสั่งกิโลขายเนาะแต่อยู่นี่อันละ6บาท9บาทพี่น้องเอ้ย ตีเพราะว่ายอดก็ขึ้นตามที่อัตราเงินนะถ้าแลกมาแล้วอะจ้ะ แต่อยู่นี่ อย่างซี่เลยพี่น้องเงิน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 ทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า แยกขวด จะเอาไปทิ่มน้ำไอ้พวกขวดแก้วขวดโหลนะจ๊ะ นั่นจะขายบ่ได้จ้ะแต่เป็นพวกกระป๋องพวกนี้ขายได้เบิดขวด ขวดพวกนี้ขายได้เบิดพี่น้อง ไอ้ยุทธ เคลียร์เงินน้ำแหน่งจ้ะบางคนก็กินไปทิ้งนะจ๊ะแต่พวกขวดโค้กกระป๋องโค้กกระป๋องเบียร์สิเก็บไปขายเลยจ้ะพี่น้อง มาไปขายขวดกับหนูเนาะมันนี้เนาะ <laughs> เงินเงินทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่จ้ะไปเดี๋ยวสิพาไปขายขวดนะจ๊ะ ไปเอาขายมาแลกซื้อกับข้าวกับน้ำได้เลยพี่น้องอยู่นี่ถ้าบ่มีเงินก็เก็บพวกนี้ล่ะขายพี่น้อง นี่ก็ได้บ่ต่ำกว่า100กว่าบาท200กว่าบาทพอได้นี่พี่น้องจ้า มาจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยพับเดี๋ยวสิพาไปขายเด้อจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวติดตามนะจ้ะจ้ะพี่น้องไปขายขวดกันเฮา เดี๋ยวสิพาไปขายขวดเนี่ย เก็บของไปทิ่มพร้อมพี่น้องเลย นี่จ้ะ ขวดเฮาไป ขายกัน เอาเงินไปซื้อขนม ได้ค่าขนมให้ลูกย้อนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ลืมอีกถุงนึงอยู่ที่ทำงานพี่น้อง
ไว้ในรถเป็นทำงาน
หยอดเครื่องนะพี่ ขายขวดพี่น้อง ขายขวด โอ้ ได้เกือบ 300 เด้พี่น้องเอ้ย อย่าว่าไปเด้เนี่ย สองถุงซื่อๆ ก็ได้ น้อง จำนวนที่หนูได้เนี่ย 143 โครน แล้วก็กดตรงนี้เลยจ้ะ ก็สิมีบิลออกมาให้เฮา เฮาก็ไปแลกเอาเงินเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ไป let's go <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกขวดแก้ว ขวดหยังเด้อพี่น้อง พวกหนูจะเอามาถิ่มใส่ถังเลยนะพี่น้อง ที่ขายบ่ได้นะจ๊ะ
พลาสติกกัน กระป๋องพวกอลูมิเนียม ที่ขายบ่ได้นะจ๊ะ เราก็จะมาแยกถิ่มเก็บ
อันนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่เฮาบ่ใช้แล้ว เฮาก็มาถิ่มลงใส่ตู้นะจ๊ะ ไปบริจาคพวกคนยากคนจนนะจ๊ะ เขาเจ้าก็สิมารับเอานะจ๊ะ นี่จ้ะ อันใดที่บ่ใส่แล้วก็มาไว้นี่แหละจ้ะ ถิ่มลงนี่แหละจ้ะ พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ไปขายขวดได้ 143 โครน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 524 บาทจุด 49 สตางค์พี่น้อง รายได้ดีบ่ มาแม่ มาขายขวดนำข่อยอยู่เมืองนอกนี่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เห็นขวดอยู่นำทางบ่ได้เลยหนูนะ หนูต้องเก็บเลยพี่น้อง เวลาย่าง ผู้อื่นเขาย้าน เขาย้านโควงโควิด หนูบ่ย้านค่ะ เพราะหนูมีถุงมือ หนูเอาถุงมือใส่เก็บเลยจ้ะพี่น้อง ต้องติดมือติดถุงเสื้อตลอดจ้ะ มาจ้ะ จั่งใดก็ถ้ามักก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ ไปปักตะไคร้เทิงๆ เฮือนไว้ให้หนูนี่จ้ะพี่น้องจ๋า ขอขอบพระคุณค่ะที่ติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ให้นิรมนต์ บัวสลู Channel ขอขอบพระคุณค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ